กลับมาครับสยามเล่นพลัสครับวันนี้อยู่คิวแล้วก็สองจองฮีนะครับแน่นอนครับ
ครับผม
เราจะได้พูดคุยนะฮะกับศิลปินหน้าใหม่
ครับ
นะฮะที่เมื่อกี้เราเพิ่งได้ดู เอ็ม วี ไปถือว่าเป็นการร้องเพลงสไตล์แบบลูกทุ่งครั้งแรก
ฮะ
ของสาวมากความสามารถคนนี้นะครับตบไหมตบไหม
เออ
ตบแป้งไหมอันนั้นนะ
เออ
ต้อนรับดีกว่าครับน้องแอนณัฐชา
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับโอ้โ
สวัสดีค่ะ
นะฮะก็เป็นวี
ห
เจสยามเล่นด้วย
ใช
ครับ
นะ
่
ผม
วันนี้มาในบทบาทของศิลปิน
ฮะ
ครับ
ก็จะมาพูดคุยกันเดี๋ยวให้แอนทักทายแฟนๆหน่อย
ครับ เชิญฮะ
สวัสดีค่ะแอนณัฐชาสวยจริงสุดติ่งมาเป็นไฟ
เดี๋ยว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 ปกติเป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นอย่างนี้จัดรายการ
ไม่ไม่เคยรู้ว่าน้องเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ
จัดรายการเป็นอย่างนี้
เออน้องเป็นอย่างนี้แหละ
เอาจริงๆเหรอ
ถ้าน้องไม่เป็นอย่างนี้น้องจะอยู่สยามเด็กเล่นไม่ได้
ผมไม่เคยเจอน้องในสยามเด็กเล่นพลัสไง
คือคนที่อยู่สยามเด็กเล่นได้ก็ไม่ใช่คนธรรมดา
ครับผมโอเคโอเค
นะพวกบ้าเท่านั้นนะครับที่จะอยู่รายการนี้ได้แล้วสติไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
โอเค
นะน้องแอนกลับมาคราวนี้
กลับมา
ฮะ
ร้องเพลงมาเยอะมาก
ครับผม
ตั้งแต่ประกวด
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ซีซั่นหกนะพี่คิว
เราได้ เราได้เห็นความสามารถของคุณในการร้องเพลงหลากหลายรูปแบบ
อืม
ทำไมอยู่ดีมันมาจบที่ลูกทุ่ง
ทำไมอยู่ดีๆมาจบจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นจากการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
เออ
อ่า
ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวภาพตัดไปที่กล้องสองนิดนึง
อะไรคิว
ฮะ
อ๋อโอเคโอเคมีสมาธิมี
โอเค โอเค
ห้าสี่สามสองก็จุดเริ่มต้นเนี่ยก็ร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อนประกวดร้องเพลงลูกทุ่งตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
เออจริงป่ะ
แล้วก็จริงๆประกวดใช้ลูกทุ่ง
แล้วไม่ตอนประกวดไม่ใช้ แบบลูกทุ่งตลอดเลยเหรอ
ใช้ลูกทุ่งแบบออดิชั่นเข้ามาแล้วเขาก็
ฮะ
อ๋อ
ถามเพลงอื่นๆนู่นนี่
อ๋อแต่ว่าตอนแข่งขันกลับมาเป็นแบบเพลงในสไตล์แบบ
ใช่ใช่ใช่ก็มีการแบบว่าอยากให้เราเป็นแบบเป็นป๊อปอะไรอย่างนี้ไป
อืม
เออเ
ครับ
ก่อนเพราะว่า
พราะด้วยความสามารถเราร้องได้หลายแบบ
ใช่เขาก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดมาลูกทุ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปแบบนั้นยากอะไร
ฮะ อ่า
เออ
แบบนี้ก็เลยแบบโอเคงั้นทำแบบนั้นไปเรื่อยๆจนเวลาแบบงานจ้างเราก็จะต้องมีร้องเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งแซมบ้างอะไรเงี้ย
ครับ เอามือต้องมีพวก
เออ
เขาแบบเออแบบเมื่อไหร่จะร้องเพลงลูกทุ่งเป็นของตัวเองอะไรเงี้
สนุกสนาน ครับ
เออ
ยเมื่อไหร่จะมีเพลงแนวนี้บ้าง
เออ
แล้วผู้ใหญ่ไปเห็นเราขึ้นคอนเสิร์ตเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยแอนทำแบบนี้เหอะแบบพี่ขออะไรเงี้ย
อืมอืมฮะฮะ
ก็เครียดอยู่เหมือนกัน
ก็ทางเราอยู่ดี
ก็เครียดนะตอนแรกก็เครียดเพราะว่าแบบก็แอบกลัวไง
อ๋อเหรอ เออเพราะว่าเรามาทางอีกทางหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่กลัวว่าแบบคนเขาจะแบบ
ครับ
ติดภาพ
ใช่แล้วเราดูเป็นลุคแบบไม่ค่อยดูไม่ค่อยเป็นมิตรอะ
ครับ
เออ
ความเป็นลูกทุ่งมันต้องดูแบบว่าเข้าถึงง่ายหรืออะไรแบบเนี้ย
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออเออ
ตอนแรกๆก็แอบกลัวแต่ไปไปมาๆเขาแบบพอเวลาเราอยู่บนโชว์แบบ
ฮะ
enjoy กับคนดูอะไรเงี้ยมันก็จะออกมาเอง
ครับ
อ
มีคืวามสุขเขาก็จะมี
ม
ไม่หนูคิดมากหรือเปล่าหนูไม่ค่อยเป็นมิตรแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมก็รู้ว่าหนูเป็นคนน่ารักนิสัยเวลาเออ
ความสุขเอง
ดีอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า มีสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์ดี
ครับ
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
ออาจจะคิดเยอะไปจริงๆแล้วก็เลยตัดสินใจสุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะมาทางลูกทุ่งค่ะ
นะฮะ ครับ โอเค
อืม
อืม
แสดงว่าหลังจากวินาทีนี้ไป
นะฮะ
ค่ะ
ซิงเกิลของแอนที่จะออกมาต่อไปคือลูกทุ่งหมด
ครับ
ใช่
คือชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย
อ๋
ครับ
แต่ก็จะเป็นลูกทุ่งสมัยใหม่
อ
โอเค
เป็น inter music ใช่
ก็เป็นเหมือนน้องปอ
อ๋ออย่างนี้
อะไรแบบนี้
เออมันไม่ได้แบบลูกทุ่งแบบสมัยก่อนแล้วเดี๋ยวนี้
ใช
ครับ
่
เดี๋ยวนี้ลูกทุ่งกับสตริงนี่ผมว่ามันมีความใกล้กันมาก
ใช่ใกล้มากใกล้มาก
ใช่
มันเป็นแค่วิธีการร้องมากกว่า
ฮะฮะ ครับผม
แต่สไตล์เพลงเนี่ยยังคงเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ครับ
อืม
แต่แบบคาเบ็ดหรือเสียง
หรือ
เออ
ร้องนี่มัน
สำเนียงนะ
เอออะไร
เออ
สำเนียงใช่ไหม
อย่างนี้อืมอุ้ยเยี่ยม
เออมันจะมีกลิ่นมันจะมีกลิ่น
อืม
เออ
อยู่
นิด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 
อ่าโดยส่วนตัวน้องแอนแล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับการร้องลูกทุ่งแบบเป็นของตัวเองจริงๆ
จริง
มันยากกว่าตอนประกวดไหม
ยากกว่านะคะเพราะว่าแอนร้องเพลงช้ามาตลอด
ฮะ
เออ
แบบถ่ายทอดอารมณ์เศร้าดราม่าแบบโชว์พาวอะไรอย่างนี้
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบต้องสนุกต้องแบบเออต้อง
เออ มีจังหวะดนตรีลูกทุ่งคือมีจังหวะ
ต้องเต้น ใช่ต้องเต้นแบบเต้นไม่ใช่เต้นแบบไปงานอะคือต้องเต้นให้ดูแบบเต้น
ครับผม
จริงจังอะ
เป็นอะอืม
แล้วต้องไปเรียนเพิ่มไหม
อืม
เรียนแบบร้องไห้อะ
เอาเหรอ
เรียนร้องไห้เลยเหรอ
ร้องทำไมอ่ะมันหนักจัด
ร้องไห้
เรียนร้องไห้
มัน
ใช่ไหม
นั่นมันเรียนการแสดงเปล่า
ยาก โอ้ยคุยทางนี้
อ้าว
<laughs> ขยับขยับ
อ้าว ก็เห็นบอกเรียนร้องไห้อะเรียนร้องไห้อะพี่ก็
อ๋อ เรียนเต้นหนักมากจนร้องไห้
ไม่ได้ เออ
อ๋อ
ฮือ
ผมมันเหนื่อยอะเนอะ
บอกเรียนร้องไห้ผมว่าเอ้ยเรียนการแสดงเปล่าวะ
เออ
โอ้โหอย่างนี้แล้วเตรียมตัวนานไหมครับสำหรับซิงเกิลนี้ครับ
เออเออเออ
ประมาณสี่ห้าเดือนค่ะเพราะว่าใช่ใช่พอพอรู้โจทย์มาว่าเอ้ยแอนต้องเป็น
ครับผมโอ้โหครึ่งปี
feel นี้พี่เขาก็ไปเขียนเนื้อเพลงเขาก็นึกแบบเอ้ยจะเขียนยังไงให้เข้ากับแอนแต่แอนอะมีเพื่อนสาวเยอะ
ครับผม
อ่าเออเออจริงป่ะ
ครับผมเออ
มีเพื่อนสาวเยอะแล้วเวลาคุยกับเพื่อนๆเพื่อนก็จะแบบว่าเฮ้ยตบป้าจะได้จบเวลาคุยเรื่องอะไรกันอะนึกออกปะ
เออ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 เขาจะ
อ๋อแต่ว่า
เออ
มีภาษาของเขา
เป็นประโยคเขาเรียกประโยคแบบมีเรื่องนะ
เออ ใช่แบบ
เออ
เออเออ
เอ้ยแบบหิวข้าวแบบเอ้ยจะไปหรือไม่ไปเออตบป้าจะได้จบเคลียร์ไม่รู้เรื่องอย่างนี้เราก็เลยเป็นคำติดปากพี่ๆเขาก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเอาคำนี้มาเป็น
เออครับ มัน มันเป็นวลีเด็ดนะนะ
ใช่มาเป็นคำของแอนดีไหมอะไร
อืม อ
ครับผม
แบบนี้ ให้มันสั้นจำได้ก็คือตบมา
ืม อ๋อนี่คือที่มาของซิงเกิล
ครับครับผม
ที่มาที่มา
และเนื้อหาเพลงข้างในอ่ะ
ก็ปกติทุกวันนี้ชะนีทั่วไปก็
ครับ
เออทำไมครับ
ครับไม่มีอะไรครับ
อาจจะแบบมีความแบบ มั่นใจขึ้นกล้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะกล้าในทางที่ไม่ค่อยดีงามอาจจะแบบว่า
ฮะ ครับ อืม
มาคุยแบบหรือมาแบบอะไรกับคนของเราอะไรแบบนี้เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรไหมคะ
ครับผม เออ พี่เหมือนแบบว่าเออก็มีการยื้อเคลื่อนย้ายอะไรบางอย่าง
<coughs> อ๋อ นั่นแหละมีการมาคุยกับคนของเราทำให้เรารู้สึกแบบว่าไม่สบายใจแต่ทีนี้ของเราอ่ะไม่ได้เล่นด้วยนะ
ครับ อ่า ครับ
แต่เราจะทำยังไงให้ให้เพลงนี้ไปสื่อถึงคนที่หลายๆคนเคยเจอแบบนี้
อืม
หรือแบบด้วยดนตรีเพลงด้วยอะไรแบบนี้มันมีความสนุก
ครับ ครับผม
ก็อยากจะดึง
เออเดี๋ยวฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ตัดไปที่สตูสองนะครับผมตอนนี้คิวกำลังเป็นภัยสังคมของคุณผู้ชมอยู่นะฮะ
<coughs> พี่คิวจับน้องหงีได้ไงห่วง
เจอเจอที่
ยินดีที่ได้รู้จักกับน้องด้วยเพราะว่านี่ถือว่าเป็นแดนเซอร์ของน้องแอน
นะ
เอา
ใช
เมื่อ่กี้เราก็ได้คุยกับน้องแอนไปแล้วนะฮะเรื่องของ
ไปสตูสองเลยครับตอนนี้
part ของการร้องเพลง
ครับผม
part ของการเต้นได้มาเป็นแดนเซอร์ของน้องแอนได้ไงครับ
ครับ ครับ อ่า
อ่า
ไม่
อ๋อไม่มีไม่มีไมค์
<laughs> น้องทำหน้างงแล้วน้อง
อ่ะ
อันนี้เอาอ่ะอ่ะอันนี้
ถามว่า
นะ
เนี่ย
น้องทำหน้างงแล้วถามว่าหนูต้องตอบใช่ไหม
เออครับเนี่ย ได้มาเป็นแดนเซอร์ได้ไงครับได้มาเป็นแดนเซอร์น้องแอนได้ไงครับ
เอาเล่าสิเชอรี่เล่าสิ
อ่าแนะนำนี่น้องเชอรี่
อ่าน้องเชอรี่ไม่
นี่น้อง
มือไม่ต้องมือ
ต้องแตะไม่ต้อง
เบล
ไม่ต้องมือไม่ต้องมือไม่ต้อง
แตะต้นขา
อ่า
แตะ
มือไม่ต้อง
เอ้ย
ต้นขาไม่ได้
ครับผม
เฮ้ยคุณก็อยู่ part ของคุณไปสิคุณจะมายุ่งอะไรกับของผมล่ะ
ไม่ได้นี่คนของผมไงครับผม
อ๋อ โอเคโอเคโอเคอ่ะได้มาเป็นน้องแดนเซอร์ให้น้องแอนได้ไงครับ
อ่ะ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 
เอาแล้ว
ก็คือเป็นแดนเซอร์อยู่ที่สังกัดของ D Dance ทู ป่ะค่ะ
อ่า
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็คือพี่ที่ choreograph ให้พี่แอนเนี่ยก็คืออยู่ที่
อ่า
D Dance เหมือนกัน เขาก็เลยเลือกมาเต้นใน
อ๋อ
เอ็ม วีนี้ค่ะ
อ่า
อ๋อแล้วก็จะเต้นต่อโชว์ไปเรื่อย
จริงๆก็ไม่น่าถามอะเนาะคำถามเขาก็ต้องมีการคัดเลือกอยู่แล้ว
นะฮะ แล้วเอ้ยคุณยุ่งอะไรกับผมผม
อ๋อ
เขาห่วงน้องเขาห่วงน้อง
ได้ได้ร่วมงานกับน้องแอน
โอเค
ประทับใจอะไรในตัวน้องแอนบ้าง เอาแล้วคำถามสดด้วย
พี่แอนเป็นกันเองอะค่ะเป็นกันเองเข้าถึงแล้วก็แบบสนิทกันไวมันก็เลยทำงานกันสนุกไม่มีความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกันเอง ครับ ครับอ่ะเชอรี่ครับ
พี่แอนตั้งใจ
ตั้งใจ
ตั้งใจซ้อมมากแบบ
อ่าอ่าจริงจังจริงจัง่
คือ ใช ถ้าเกิดอันไหนโดนดุอะไรอย่างเงี้ยก็จะรีบแบบทำทำใหม่ให้ได้
ครับ รอ
ใช่
เลิกซ้อมเต้นแบบหนักๆแล้วมีไปกินข้าวอะไรกันไหม
ยังยังไม่เคยไปกินข้าวด้วย
ยังยังไม่มีโอกาส
อ๋ออย่าไปนะแอนไม่เลี้ยง
กันค่ะ แต่พี่แอนเคยซื้อพิซซ่ามาให้
อย่า
อ๋อ
กินด้วย
เอาของไม่เคยนะ
อ๋อแอนเคยซื้อพิซซ่ามาเลี้ยงด้วย
เออ
ใช่ ค่ะ
อ๋อพี่แอนน่ารักเนาะ
พี่คิวอย่าเอาตัวเองมาเป็น
เออเออ
นี่ไงพี่คิวชอบเป็นอย่างเงี้ย
บรรทัดฐาน จริงๆ
นะฮะไปก็
ชอบเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานตลอดเลย
เออ
เออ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 
นะ
นะฮะ
นะฮะ
เอาไงดีเอาไงดีเอาจะตัดจะจะไปสตูสอง
กลับไปคุณแล้วเนี่ยมาคุยกับคุณไง
อ๋อโอเคโอเค
เออแต่ผมว่าแค่นั่งอย่างนี้ไง
นะครับผม
โอเคโอเค
เออเออ
เอาอย่างนี้เรามีแดนเซอร์ที่คู่ใจกับซิงเกิลนี้มีเยอะไหมครับน้องแอนครับ
จริงๆเราเรียกว่าไม่เราไม่เรียกเขาเขาว่าแดนเซอร์เราเรียกเขาว่าทีมแอน
ฮะ อ๋อทีมแอนโอเค
ใช่เพราะว่าเราจะผนึกกำลังเป็นหนึ่งเดียว
ครับผม
บุกป่าฝ่าดงกำจัด
อืม
ศัตรูเหล่าร้ายที่เข้ามายุ่งกับคนของเรา
ครับผม ครับผม
ใช่ ประมาณนั้น
โอเค
คุณจะคุณจะไปกำจัดเขาทำไม
เอาก็บางทีแบบ
คนไม่ดีภัยสังคมเนี่ยคุณก็กำจัดคนดีๆอ่ะคุณก็ต้องแนะนำให้กับน้อง
เดี๋ยวคุณผู้ชมกำจัดเลยได้ไหมตอนนี้
ตอนนี้อย่ารอช้า
อ๋อ กำกำจัดเลยได้ไหม
ครับผม ครับผม
เออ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 
อ๋อไม่ได้
นะฮะเอาทีมแอนนะฮะ
ทีมแอนทีมแอนซึ่งทุกคนก็เด็ดหมดทุกคน
ครับผม
คือแบบ
เด็ดนี่คือ
เต้นเก่ง
อ๋อ
ความสามารถมี inner ได้
อ๋อ อ่า อ๋อเหรอเหรอ
เออ
น้องแอนเป็นคนออดิชั่นเองป่ะหรือว่ายังไงมีได้การมองน้องๆทีมแอนหรือไหมฮะ
ไม่ค่ะมีพี่ choreograph ก็คือพี่บอสเขาจะเป็นคนมองอยู่แล้วว่าใครแบบเหมาะอะไร
อ๋อ ครับผม
เหมาะ
แบบนี้ใช
อ๋อโอเคมีการช่วยน้องแอนแล้วน้องแอนก็
เอ่อเออ
happy ด้วย
happy มาก
ฮะ
happy มากค่ะทำงานกับทีมนี้
ครับผม
นะฮะแล้วจะเพลงต่อไปออกเป็นเพลงลูกทุ่งก็จะเป็นเพลงเต้นมีจังหวะงี้เหรอ
อืม ก็ต้องรอดูเพลงนี้ว่าแบบกระแสตอบรับเป็นยังไง
ฮะ
เออเออ
แต่ก็คงน่าจะเป็นแบบ move ได้อะไรแบบนี้แหละ
เออ
ต้องมีจังหวะนิดนึงแหละผม
ไม่
ใช่
ว่า
แต่อยากฟังอยู่ร้องเพลงช้าที่เป็นลูกทุ่งนะ
ใช่ แบบลูกทุ่งแท้ๆใช่ไหม
ใช่ นะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าน้องเนี่ยเรียนเรียนเกี่ยวกับด้านการร้องมาโดยตรงและสามารถร้องได้หลายหลายแนวมากๆจริง
ครับ
โอ้ยพูดเวอร์
ๆนะครับผมมีคนอยากฟัง
จริงจริง
มีคนอยากฟังด้วยเหรอ
เพลงช้า นะฮะเพลงอะไร
จริงเหรอ
ครับ
ก็ได้
เออเออ
ที่
ลิขสิทธิ์พี่จ่ายใช่ไหม
เอาไม่ต้องก็ได้
อ๋อ
เพลงในค่ายเราเยอะแยะ
อ๋อเพลงในค่ายเราเยอะแยะ
นะครับผม
แอนก็ไม่น่าถามอะไรแบบ ถามแบบนี้
เพลงของน้องแอนก็มีที่เป็นดีวงดีว่าอะไรมา
เออ
ดีมากอย่างนี้เหรอเพลงช้าเหรอ
เยอะแยะไปหมดนะฮะ โชว์หน่อยโชว์หน่อยผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงช้าให้แฟนๆได้
เออเออ
สดๆได้ฟังกันนานละ
ยังไงพี่มุก เพลงช้าเหรอในค่ายเราเหรอ
อ่าเพลงช้า เออหรืออะไรก็ได้เพลงภาษาอังกฤษอะไรก็ได้ที่หนูถนัดที่เพิ่งไปสอบมาที่บอกพี่
เอาเอาเพลงอะไรที่ save ตัวเองอ่ะ
เออ
ที่ ที่ไม่โดนเรียกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนะ
เออ อ่าถ้า
เพลงเพลงเพลงแจ๊สที่เพิ่งไปสอบมาที่บอกพี่ว่ายากมากเลยนะแต่ร้องเป็นสไตล์ลูกทุ่ง
โอ้โหแจ๊สเป็นแจ๊สเป็นลูกทุ่งด้วยเหรอ
เมื่อไหร่กัน เมื่อไหร่กันเคลียร์ก่อน
เออเออ
อ๋อมีล่าสุดเมื่อล่าสุดเมื่อสี่ปีที่แล้วเมื่อ
เออสิไม่ล่าสุดที่ไปถ่ายรายการมานานแล้วหนูบอกพี่ว่าบ่นกับพี่ว่ายากมากเลยพี่สองที่สอบมา
อันไหน อันไหน
ถู ผมยังติดรถน้องออกมาขึ้นแท็กซี่หน้าปากซอยอยู่เลยนะจำไม่ได้แล้วดิ
จำไม่ได้
อ่าจำไม่ได้แล้วนานจัด
<laughs> คือ จำไม่ได้
เออ
สอบเหรอสอบร้องเพลงเหรอ
เออสอบร้องเพลง
โอเปร่าหรือเปล่า
เออโอเปร่าโอเปร่า
โอเปร่าเหรอ
วันนี้ร้องโอเปร่าด้วยใช่ไหม
ร้องโอเปร่าด้วยเพราะว่าจบโอเปร่ามา
โชว์โอเปร่ากันหน่อยดิ เอ้ยจัดไป
โหจบโอเปร่า
โชว์โอเปร่าหน่อยดินิดหนึ่งได้ไหม
ใช่โหนี่ก็ตื่นเต้น
แต่มาร้องลูกทุ่งอ่ะ
เออ
ตั้งแต่แบบโอ้โหทุกทุกศาสตร์จริงๆอ่ะ
เออความสามเออความสามารถสุดยอดมาก
อ่ะลองลองลอง <coughs> ทุรีจูรนีซนคีนีนา คี
อะไร
<laughs> โปรดิวเซอร์
ข่าวว่าได้ยินในหูเลยอ่ะ
โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์แซวอยู่ว่า
เออ ทีวีดับเลยอ่ะ
ทีวีดับเลย
ทีวีดับเลยอ่ะ
เสียงสูงมาก
เออเออ
เอาดีดีอีกทีดีดีอ่ามันไม่แซวแล้วโปรดิวเซอร์
เฮ้ยโอ้โหศักยภาพแบบ
โอเค
อ่าอันนี้หนึ่งอีกนิดนึงนะ
โอ้ยอย่ามาเอาไว้กันนะ
เฮ้ยพี่ขออีกทีพี่ขออีกทีพี่ขออีกที
เอาเลยเพราะเพราะจริงเพราะจริงเมื่อกี้เพราะจริง
อ่าพี่ขออีกที ขออีกที อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้แดนเซอร์เต้นเป็นโอเปร่าด้วย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้แดนเซอร์เต้นเป็นโอเปร่าด้วย
โอ้ยพอก่อนพอก่อน
เอา
เออเออ
ละไว้ละไว้
อีกทีขออีกทีเอาอีกทีอ่ะไม่กวนละ
เออ
โอเค
เออ
บอกโปรดิวเซอร์เงียบเลย
ทุรีจูรนีซนคีนีนา คีนีนา คีนี นาอิเลทูซินิสตา อิเลทูซินิสตา ประมาณนี้
โอ้โห
โอ้โห
คิว
อุ้ยลำโพงแตก
โอ้โห
เฮ้ย อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
พูดจริงเอาความจริงมาคุยกัน
จริงๆแอน
เฮ้ยจริง
พี่ไม่เคยฟังแอนร้องโอเปร่าแล้วพี่รู้สึกว่าแบบ
นี่จบดุริยางค์มสวเอกวอยซ์
เออ ก็นี่ตั้งแต่บ่นกับพี่เขานั้นก็อันนี้อดบ่นเรื่องโอเปร่าว่าจะสอบนี่แหละ
อ๋อเรื่องนี้เรื่องนี้
ใช่อะไรคูดีคีนาอะไรเนี่ย
อ๋อ ที่นี่นะ
อือหือ
คีนีนาคีนีนา บัว
มีอีกหลายเพลงโอเปร่าเพลงเพราะนะ
ฮะ
พอแต่ว่า
เออ
เราบางทีเราเข้าไม่ถึงอ่ะเราต้องพูดตรง
ครับ
แต่บรอดเวย์ก็มีเพลงเพลงโอเปร่าบรอดเวย์ทั่วไปก็มีค่ะ
ฮะ นะครับผมโอ้โหความสามารถมากมาย
ๆใช่ใช่แล้วเต้นโอเปร่าได้ไหมครับ
พักก่อน นี่เขาเต้นไม่ที่แบบว่าอยู่ดีๆให้เต้นเขาปีค่าตรงค่าตัวนะคะ
เหรอฮะเวเต้นปกติเต้นสไตล์ไหน
เออ นี่เขาเป็นสาย cover
ไม่ไม่
อ๋อ cover
dance
นะ cover dance เหรอ
dance
เออน้องเบล
เต้นเต้นสายสาย
cover dance
cover dance ทั้งคู่เลยเหรอครับ
เอ่อนี่ไม่ได้ cover ค่ะอันนี้เป็นแนว
นี่ได้หมดทุกแนว
street dance
อ๋อ street dance
street dance cover cover เพลงอะไรครับ
cover ทุกเพลง
ทุกเพลง
Girl Generation ได้ไหม
ได้ดิสบาย
ได้แต่ว่าไม่ได้เต้นเป็นหลักค่ะ
อะไรนะฮะ
ไม่ได้เต้น Girls' Gen เป็นหลัก
แล้วเต้นใครเป็นหลักครับ
เออ
ไม่
ตอบ
เอ้ยอย่าไปดุน้อง
เฮ้ย ให้เวลาเขาคิด ให้เวลาเขาคิดหน่อย
โอ้โห
โอ้ทีม ทีมทีม
เห็นไหม
ทีมแอนว่ะ
ทีม
ทีม
หัวหน้าทีม
แอน
แอน
หัวหน้าทีมมาว่ะ
หัวหน้าทีมต้องช่วยอยู่แล้ว
ห้ามทำน้อง
ไอเราก็ไม่ไอเราก็ไม่ได้คนดุอะไร
เออเออเออ
ครับผม
แต่เราแค่อยากรู้ปกติ
เออ
cover เป็นใครอ่ะเต้นเต้นเป็นวงอะไร
cover K-pop อะค่ะ
เคป๊อปอะไร
ป๊อป
โอเคป๊อป
เคป๊อปก็จะ cover เพลงที่เป็นกระแส
เช่น
อ๋อ
เออ
เช่นเช่นอยากรู้ไงอยากรู้
เออ
ไม่ได้เต้นนานแล้วจำไม่ได้
อะอย่างเพลงล่าสุดที่เต้น
นู่นน่ะย้อนไปนู่น
ฮะ
Twice
อยากดูอ่ะ
อ้าวว่าไปนั่น
เดี๋ยวคิวเดี๋ยวคิวขอเบอร์น้องเอาไว้แล้วเผื่อ
ไม่ได้เขามีค่าตรงค่าเต้นอยู่นี่ไม่ให้เขาเต้น
เออ ดุไม่ได้อะโอเคโอเค
เออ
ไปดู YouTube ย้อนหลังย้อน
โอเคโอเค
มาเดี๋ยวดูน้องมาเดี๋ยวดูน้องเต้น
หลังมี
เออเออเออ
ทีมแอน
อ่
เออได้ได้ได้
อย่างนี้เพลงอะไรตบไหม
าใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าดูตบไหมตบไหม
ครับผมได้เลยจับให้เลยนะ
นะ
ครับผม
ฮะ มิวสิกวิดีโอดูไปแล้วเดี๋ยวดูกันสดๆที่นี่สยามเล่นพลัสนะฮะกับเพลง
ครับ
ค่ะ
ตบมา
ตบแม่ไม่แน่ใจ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ ไป
ว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้คุณผู้ชมได้อะไรหรือเปล่า
ได้ดิ
โอ
จากการมา
้ ยเต็มที่
อ๋อ
ได้เยอะเลยอย่างน้อยนะสิ่งที่พี่เห็นนะ
ครับผม
ครับ
คุณผู้ชมได้รู้ว่าแอนเปลี่ยนสไตล์เพลง
ครับผม
ครับผม
สองคุณผู้ชมได้รู้ว่าแอนมีซิงเกิลใหม่เป็นเพลงลูกทุ่ง
ครับ ครับ
ตบไหม
มา
สาม
ครับ
สิ่งที่คุณผู้ชมได้คือแอนมี skill ในการร้องเพลงหลากหลายรูปแบบแม้กระทั่งโอเปร่า
ครับผมสุดยอด
สี่
ครับ
ฮะ
คุณผู้ชมต้องติดตามแอนแล้วจะดาวน์โหลดได้ที่ไหนเดี๋ยวเราจะฝาก
ใช่เลย
โอ้โห
ช่วงหน้าโชว์สดๆครับแต่ตอนนี้ครับไปดีกว่าครับหนึ่งงานจาก
ครับผม
The Boy Way No Way Without You
เชียร์โรงเรียนพลัสจ้ะ
นี่เธอ
ทำไม
มีปัญหามากไง
เธอจะเอาใช่ไหม
ตบไหม
ตบไหมล่ะ
ตบไหม
ตบมันจะได้จบ
เดี๋ยวซิงเกิลใหม่ของน้องแอนครับ
ครับผม ใช่ฮะ
เดี๋ยวเราไปชมสดๆพร้อมกับดูการเต้น
ครับ
ของแดนเซอร์
ครับผมทีมแอนทีมแอน
อาจารย์ของน้องแอนของทีมแอน
ทีมแอน
ของทีมแอน
ครับผม
ดูแม่ทีมก่อน
ตลอดเวลานะครับครึ่งปีนะครับผมที่เขาเก็บตัวกันเตรียมตัวกับซิงเกิลนี้มา
ใช่ ครึ่งปีนี้คือการเก็บตัวแต่ปกติเนี่ยซ้อมเต้นกันทุกวันจันทร์
ใช่ครับ ใช่ เฮ้ยเราเห็นนะเราเห็นเขาซ้อมเต้นกันเหนื่อยมากเลยนะ
ใช่ ก็ เดือนหนึ่งก็คือสี่วัน
เออ
ครึ่งปี
ทำไมทำไมทำไมเรารู้ละเอียดจังเลยวะ ไปแอบดูเขาเหรอ
ล้อเล่นจะว่าเขาซ้อมอย่างจริงจัง
เออเหรอ โอ้ยเขาซ้อมจริงจัง
ผมว่าเราอย่าทำให้เขาเสียสมาธิเลย
ครับผม
เอาไปดูดีกว่าครับตบมาจากแอนณัชชาครับ
นะฮะ จัดไปฮะ
อันมองก็หามีไหม
โอ้โห
รออะไรนะครับรออะไรนะครับคุณผู้ชมครับตบสิครับตบมือสิครับตบมือสิครับ
ครับผม ครับผมอย่างนี้ต้องจบครับ
อุ้ย
โอ
ผม
โทษค่ะ
้อย่างนี้ต้องตบจริงโอ้แต่ละคน
ต้องตบ
นะฮะ
นะฮะสุดสุดยอดเอ้ยจะไปไหนอะไปไหนอะ
อ่ะอยู่ด้วยกันไม่ต้องไปอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ไปไหนอะอยู่ด้วยกันดิ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
มาทีมแอนต้องอยู่
อ
เออ
ข้างๆ
่าทีมแอน
น้องอาจ น้องอาจจะเหนื่อย
ครับผม
ไม่ใช่แค่น้องที่เหนื่อยพี่ก็เหนื่อย
แต่ แต่เวลาเต้นนี่ทุกคนมี inner หมดเลย
ใช
ใช
นะ
่
่นะฮะ
แอนร้องเองหน้าก็มาเหมือนกันนะ
ใช
ฮะอ่
่
โอ้ไม่ธรรมดารู้สึก
า
เป็นไงคะ
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สุดยอด
โอ้โหนี่ไงไปมากเยี่ยมเลยเราสนุกสนานนะ
ดีอ่ะ ชอบอ่ะ เออเออเออ
นะครับอ่ะเดี๋ยวจะจะมีผลงานใหม่ด้วยสำหรับมิวสิกวิดีโอใช่ไหมครับ
นะ ครับ
ใช่ค่ะเราปล่อยมิวสิกวิดีโอตัวเต็มไปแล้วก็คือเป็นเวอร์ชั่นแบบว่าที่มีทั้ง
ครับ
sync มีทั้งเต้นกันแต่วันจันทร์นี้หนึ่งทุ่มค่ะในแฟนเพจ
ครับ
เอ เอฟ Channel
ครับ
เราจะลงเป็นเวอร์ชัน dance อย่างเดียว
ครับ
คือเผื่อใครจะเห็นแล้วก็นำไป cover ได้
ครับ
อ๋อเป็นเต้นอย่างเดียวเลยเหรอ
อ่า
ถูกเพราะว่าในอนาคตเนี่ยจะมีกิจกรรมให้ cover เพลงนี้ด้วย
โอ้ดีมาก
อ๋อ
ใช
ใช่เพราะเพล่งนี้ต้องเต้นไง
ต้องเต้นไง
ใช่ต้องเต้นต้อง
ฮะ
โหก็เต้นทั้งเพลงอะเมื่อกี้
เต้น
ใช่
เต้นทั้งเพลงอะนั่งดูแล้วเพลินเพลิน
โอ้โหไม่ ไม่ธรรมดา
เพลิน
เพลินจริง
จริง
เพลินเพลินตาอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพลินจริง เพลินเพลินเพลิน
ๆนะฮะ
ครับผม
เออเอออ้าวอยากติดตามซิงเกิลน้องแอนตบมา
ฮะ
อยากดาวน์โหลดอยากโอ้ทุกช่องทางอ่ะแอน
ครับ
ฮะ
เชิญเลยฮะ
เชิญฮะ
ก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของแอนด้วยนะคะชื่อว่าตบแม่นะคะดาวน์โหลดกันได้แล้วค่ะดอกจันสี่เก้าสอง
อืม
สองสี่สี่ สามหนึ่งหนึ่งนะคะ
ฮะ
ครับ
รวมไปถึง เอ็ม วี ก็ปล่อยแล้วใน YouTube ก็ไปดูกันได้นะคะเพราะว่าตั้งใจทำมากๆจริงๆรวมไปถึงทีมแอนต้องขอบคุณด้วยสร้าง
ครับ ครับ ครับ
ครับ
สีสันใน เอ็ม วีมาก
มี
โอเค
ทีมงานถามว่าจะติดตามผลงานของทีมแอน
ๆว่า
ไอ ดี ไลน์คืออะไร
เออ <laughs> เขามี Facebook Facebook ป่ะมีไอจีอย่างงี้ป่ะ
ไม่จริงๆถ้าถามเออถ้าถามเป็น ไอ จี ก็ดูไม่ค่อยไม่ค่อยแย่ไง
เออ
เออ
นี่ถาม ไอ ดี ไลน์ อะเนาะ
ไอไลน์
เออ
อืม
ไม่ ไอ จี มันทุเรศคุณ
คือต้องบอกเลยว่าทีมงานตอนนี้ของเราเนี่ย
ไอ จี มันดูเหมือนไปส่องอ่ะ
เอาใช่
ไป
อ๋อ
ดูโรคจิต
ติดตามไปส่องดูโรคจิต
ครับผม
นะฮะ
ไอดี
เออ
ไลน์ก็คุยกันก็
ก็ดูตรงๆไปเลยไป
ครับ
ตรง
ก็ไม่เป็นไรเอาไลน์แอนไปก่อน
เอ
ๆอ่ะ
อ
ได้ไหมล่ะ
ไลน์น้องเรามีอยู่แล้วไง
ได้ยินนะ ไม่เดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าผมได้ยิน
ข้อมูล
ใช่
นะทุกคน
บอกได้
ต้องบอกว่าทีมงานนะคุณผู้
ได้ยินนะโอเค
ทีมงาน
ชมทีมงานตอนนี้ทีมงงทีมงานสตรงสติไม่มี
ทีมงานนะไม่ได้เกี่ยวกับเรา ไม่ได้
ถูก
แล้ว
เกี่ยวกับเราแต่ถ้าเกิดบอกมาก็แค่จำได้ก็
ใช่
ครับผม
แอด ไม่ได้อะไรก็
บอก เออไม่ได้อะไร
ทีมงานขอ
โอเค
เท่านั้นเอง
แต่ถ้าเกิดน้องพูดมา
ครับ
เออ
ความจำดีก็ add ก็แค่
ก็จำทุก
ครับ
นั้นเอง
คนครับ
ครับผมพี่ไม่จำ
โอเค
ผม
พี่ไม่จำพี่ไม่เป็นไรพี่โอเค
อ่า
โอเคโอเค
พี่โอเค
งั้นอย่างนี้ดีกว่าดอกจันสี่เก้าสองสองสี่สี่สามหนึ่งหนึ่งค่ะ
อ่า
โอเค
เออ
สองสี่สี่สามหนึ่งหนึ่งนะ
อ่า
นี่
ความจำดีอ่ะ
จำแม่นนะฮะ
ปังเป๊ะอ่ะ
ความจำดี
กดโทรออกด้วย
ใช
ค่รับผม
เออ ครับผม
นะฮะ
ฮะ
โอเคงั้นฝากผลงานของแอนด้วยก็ไม่ว่าจะดูใน true music dot com
ใช
ใช่ค่ะ
่
นะฮะโทรออกสองสองสองได้ไหม
สองสองสองบอกชื่อ
ได้
บอกชื่อเพลงนะหรือจะ
เพลง
เออ
เป็นดาวน์โหลดทางนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กติดตามแอน
ครับ ครับ
อ่า
ได้ที่ไหน
ไอ จี ค่ะแอนณัชชา A N N A T N A T C H A ค่ะมา follow กันเยอะ
ครับ
นี่คือหนึ่งช่องทางที่คุณจะไปติดตามผลงานของน้องแอน
โอเค ใช
ๆครั่บผม
ส่วนอยากติดตามผลงานของทีมแอน
ครับ
ไปหาเอาใน ไอ จี
ไอจี
นั้นนั้นต้อง
ของแอน
แอน
มีนั้นมีอยู่แล้ว
ยังไงนางก็ต้อง
ถูก
follow กัน
เออ
ใช่
เราก็ไป add
เออ
แซ่บ
แล้วก็ไปกดไลค์เอา ก็แค่นั้นเอง
เดี๋ยวได้ข่าวแกบอกทีมงานไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะดิ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ไอ้นี่ตัวไอ้
อ๋อ
แน่นเลยอ่ะ
นี่ตัวตั้งตัวตีเลยนะ
อ๋อทีมงานทีมงานทีมงาน
ครับผม
วันนี้มือไม้ออกเป็นผิดปกติ
ทีม ฮะ นั่นนะตบไหมตบไหมตบไหม
ครับผม
นะฮะวันนี้เห็นเป็นน้องเราเราเล่น
ใช
โอเคเล่นเยอะ
เยอะเลยนะค่รับผม
ครับ
เล่นเยอะแอร์ฝาก
นะฮะ
อืม
ด้วยกันผลงานของแอร์และทีมแอร์นะครับ
โอเค
ขอบคุณ
นะฮะ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ผมครับ
ครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณ
ั
ับ
บนะฮะ
ไม่อยากลาเลยอ่ะ
ทำไมครับผม
อ๋อลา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 
เดี๋ยวท้อตูทีเขารออยู่กับ
ใช
โอเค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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นกลับมาเจอกันสยามเล่น
ผมกับเพื่อน่เขา นะครับ
พลัส นะฮะเราทุกคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
ดีครับ